สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนพบกับใบโพธิ์โอสถ Channel นะครับสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สาม สาวๆหลายๆคนก็คงจะคุ้นเคยกับกลูต้าไธโอนกันดีอยู่แล้วหลายคนก็คงรับประทานอยู่แต่ก็มีจำนวนไม่น้อยที่สงสัยว่ามันทำให้ขาวได้จริงไหมแล้วทานแล้วจะปลอดภัยไหมวันนี้ผมมีคำตอบให้กับทุกคนครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาของรายการเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งช่วยกดให้ด้วยนะครับ กลูต้าไธโอนเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ร่างกายสามารถสร้างเองได้ทำหน้าที่ปกป้องเนื้อเยื่อจากการถูกทำลายจากอนุมูลอิสระ ทำหน้าที่กระตุ้นภูมิคุ้มกันช่วยตับขจัดและทำลายสารพิษประโยชน์ของกลูต้าไธโอนทางการแพทย์ที่ยังไม่ได้รับอนุมัติข้อบ่งใช้จากองค์การอาหารและยา รักษาภาวะเป็นหมันในเพศชายปลายประสาทอักเสบมะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งต่อมลูกหมากรักษาโดยการฉีดเข้าทางหลอดเลือดดำโดยผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นคือทำให้ผิวขาวขึ้นเป็นผลมาจากการยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสส่งผลให้เม็ดสีที่ผิวหนังจากสีน้ำตาลดำเปลี่ยนเป็นสีชมพูขาวด้วยเหตุนี้มีการนำผลข้างเคียงมาใช้เพื่อทำให้ผิวขาวขึ้นซึ่งนับว่าเป็นการนำยามาใช้ในทางที่ผิดและผิวขาวขึ้นก็เกิดขึ้นเพียงชั่วคราวเท่านั้นเมื่ออาการข้างเคียงหายไปเม็ดสีผิวหนังก็จะกลับมาเข้มขึ้นดังธรรมชาติเดิมกลูต้าไธโอนในรูปแบบยาฉีดมีความไม่คงตัวในกระแสเลือดสลายตัวได้ง่ายและรวดเร็วดังนั้นต้องฉีดบ่อยๆการหวังผลให้ผิวขาวมักฉีดคู่กับวิตามินซีหากฉีดในความเข้มข้นสูง อาจช็อกความดันต่ำเกิดอาการแพ้รุนแรง กล้ามเนื้อสั่นประสาทหลอนหายใจขัดหลอดลมตีบอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตหากได้รับการฉีดนานๆเป็นประจำ อาจทำให้เม็ดสีที่จอตาลดลงเสี่ยงต่อการมองเห็นวารสารทางการแพทย์อเมริกาจัดสารกลูตาไธโอนเป็นสารที่อาจก่อให้เกิดผลข้างเคียงทางสายตาสำหรับรูปแบบของกลูตาไธโอนที่มีจำหน่ายในร้านยานะครับก็จะมีในรูปแบบของอาหารเสริมอย่างเช่น ชนิดเม็ด แคปซูลผงละลายน้ำรวมทั้งครีมทาผิวสำหรับรูปแบบอาหารเสริมโมเลกุลจะมีขนาดใหญ่เกินกว่าจะถูกดูดซึมในกระเพาะและทางเดินอาหารและที่สำคัญก็คือสลายตัวได้ง่ายจึงไม่ได้รับประโยชน์จากการรับประทานกลูต้าไธโอนโดยตรงในรูปแบบอาหารเสริมดังนั้นหากมีผลิตภัณฑ์โฆษณาว่าเป็นยาเม็ดกลูต้าไธโอนของแท้ไม่ควรซื้อมากินไม่ได้ทำให้ผิวขาวขึ้นไม่ทำให้เกิดประโยชน์อันใดต่อร่างกายสิ่งที่อย.อนุญาตให้ขายเป็นอาหารเสริมที่จริงแล้วคือ เอ็น อะซิทิลซิสเตอีน ซึ่งเป็นสารตั้งต้นในการสังเคราะห์กลูตาไธโอนถูกดูดซึมเข้าทางเดินอาหารได้ง่ายและรวดเร็ว จะไปรวมกับโปรตีนในกระแสเลือดอีกสองชนิดก็คือไกลซินกับกลูตาเมตก่อให้เกิดเป็นกลูตาไธโอนในกระแสเลือด ดังนั้นอาหารเสริมกลูตาไธโอนที่ควรซื้อในฉลากต้องมี เอ็น อะซิทิลซิสทีอีน เป็นส่วนประกอบ หากรับประทานเป็นประจำหรือรับประทานมากไป อาการข้างเคียงคือมึนงง ตาพร่ามัว อาจมีสารตกค้างทำให้เป็นนิ่วที่ไตหรือนิ่วในกระเพาะปัสสาวะด้วยสำหรับรูปแบบครีมทาผิวหนังนะครับ ก็คือโมเลกุลจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่ ไม่สามารถดูดซึมเข้าสู่ผิวหนังได้ จึงไม่ก่อให้เกิดประโยชน์อันใด ควรหลีกเลี่ยงการใช้กลูตาไธโอนเสริม ในขณะที่ตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรสำหรับ อี พี นี้ก็จบเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆท่านไหนยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งให้ช่วยกดให้ด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ